กาญจนบุรี ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ สาม ประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาญจนบุรี ครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมทั้งติดตามผลการดำเนินงานและลงพื้นที่เพื่อสอดส่องโครงการก่อสร้างระบบระบายน้ำ ชุมชนบ้านห้วยตะลุง ในพื้นที่อำเภอท่าม่วง ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ณ ห้องประชุมเอราวัณชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นางสาววรพรรณ เลิศไกล ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ สาม ในฐานะประธานกรรมการธรรมาภิบาล จังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาญจนบุรี ครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วยคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาญจนบุรี ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม สำหรับการประชุมในครั้งนี้เป็นการประชุมเพื่อชี้แจงประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่อง รับรองรายชื่อกรรมการธรรมาภิบาล จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมทั้งชี้แจงคำสั่งนายกรัฐมนตรี มอบหมายให้ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีรับผิดชอบการตรวจราชการ การมอบหมายเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่เลขานุการ และผู้ช่วยเลขานุการ รวมไปถึงชี้แจงคู่มือการปฏิบัติงาน กรอบแนวทางการปฏิบัติภารกิจตามอำนาจหน้าที่ การจัดทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู และคู่มือการปฏิบัติงานร่วมกันในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการทุจริต และประพฤติมิชอบในส่วนราชการและหน่วยงานของรัฐ และประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่อง ประมวลจริยธรรมของกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด การจัดทำบัตรแสดงตน การมอบหมายให้รองประธาน กทจ หรือผู้แทน เข้าร่วมประชุมประจำเดือนของกรมการจังหวัด และมอบหมายให้กรรมการที่รับผิดชอบพื้นที่เข้าร่วมประชุม หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ อีกทั้งชี้แจงการดำเนินการตามข้อเสนอแนะของกทจ จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมทั้งเพื่อพิจารณาการคัดเลือกรองประธานกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด การแต่งตั้งที่ปรึกษาคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด ด้านวิชาการ การประชาสัมพันธ์ หรือด้านอื่น การสนับสนุนงบประมาณเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน และการจัดทำแผนปฏิบัติการและแผนการใช้จ่ายงบประมาณ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของกทจ กาญจนบุรี รวมไปถึงการพิจารณาแนวทางในการสอดส่อง และการคัดเลือกโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัด กลุ่มจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การขอหลักการมอบอำนาจให้ประธาน กทจ ในการแจ้งจังหวัดหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และการจัดทำรายงานผลการดำเนินงานของกทจ ชุดที่ หก จากนั้นเวลา สิบสามนาฬิกา ผู้ตรวจราชการจากสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ สาม พร้อมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาญจนบุรี ลงพื้นที่เพื่อสอดส่องโครงการก่อสร้างระบบระบายน้ำชุมชนบ้านห้วยตะลุง ตำบลหนองขาว อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อสอดส่องโครงการที่อยู่ในแผนการสอดส่องของกทจ กาญจนบุรี พร้อมทั้งมีข้อสังเกต ข้อเสนอแนะ เพื่อมีมติแจ้งให้จังหวัด หรือส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง รับไปพิจารณาดำเนินการปฏิบัติภารกิจ ให้เป็นไปตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และเกิดประสิทธิภาพ มีความคุ้มค่ายิ่งขึ้น ข่าวภูมิภาค News24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน